โอเคครับ สวัสดีครับนักศึกษา ก็วันนี้ผม มีโปรแกรมให้เราเอาไว้คำนวณเกรดนะครับคำนวณเกรดของตัวเองนะครับ เพื่อวางแผน นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้าเว็บ ลงทะเบียน ของนักศึกษาเอง แล้วก็ล็อกอินเข้าไปตามระบบนะครับ แล้วก็มาที่ตรวจสอบผลการเรียนนะครับ ตรวจสอบผลการเรียนนะครับ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา สิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำก็คือทำการ Copy ครับ Copy ตั้งแต่แถวที่หนึ่งนะครับ แถวแถวที่เป็นเลขหนึ่งตัวนี้ นะครับ Copy ลากมานะครับ แล้วก็กด Ctrl C นะครับ กด Ctrl C หลังจากนั้นให้เปิดโปรแกรมนะครับ Excel ที่ผมให้ไป นะครับ เลือกที่ช่องแรกคลิกขวา นะครับ แล้วก็วาง นะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณเกรดมาให้ ซึ่งนะครับ ตอนนี้คำนวณเกรดเห็นไหมครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้า แต่ในระบบจะ ในระบบนะครับ จะเป็น หนึ่งจุดหก ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในส่วนนี้เรายังไม่ได้ทำการกรอกเกรดตัวเองลงไปนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นวิชาของเทอมสองทับหกเจ็ด ซึ่งนักศึกษาจะต้องกรอกเกรดโดยการ คำนวณของตัวเองลงไปนะครับ โดยให้นักศึกษา นะครับ คาดการณ์ว่าตัวเองจะได้เกรดอะไรนะครับ เพื่อมีการวางแผนอ่ะผมใส่เป็น A ให้หมดเลย นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้ อัตโนมัตินะครับเช่นบอกว่าเทอมเนี้ยนะครับในเทอมสองทับหกเจ็ดเนี่ยได้ A ทั้งหมดเลย เกรดเฉลี่ยก็จะปรับขึ้น นะครับ ส่วนจะเป็นเกรด อะไรก็ลองไปพิจารณาด้วยตัวเองนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เอาไว้ให้เราวางแผนนะครับ เอาไว้ให้เราวางแผนชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยเทอมเนี้ยเกรดของเราจะเป็นยังไง นะครับ วิชานี้น่าจะได้อะไรต่างๆ ซึ่งเราจะสามารถวางแผนชีวิตตัวเองได้ นะครับ ส่วนใครที่ Copy มาแล้วเกิดข้อผิดพลาดอะไรอยากลบนะครับ ก็ นะครับให้เลือกที่คอลัมน์แรกนะครับ ลบถึงคอลัมน์ L เท่านั้นนะครับ ลบถึงคอลัมน์ L เท่านั้น นะครับ คอลัมน์ M N N อะไรอย่าไปลบนะครับ แล้วกด delete นะครับ แล้วก็ copy แล้วก็ paste ใหม่ นะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเกรดคำนวณที่ได้นะครับ ก็ ลอง นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองไปใช้ดูสำหรับใครที่ อยากรู้ว่าเกรดตัวเองจะขึ้นจะลงถ้าวิชานี้ได้ A ได้ B อะไรต่างๆนะครับ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ